วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสางแปรงค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตในป่าหิมพานต์จากข้อมูลสรุปที่เรามีอยู่ เป้าหมายก็คือ อยากจะทำความเข้าใจลักษณะเด่นๆของมัน แล้วก็ที่มาของชื่อแปลกๆเนี่ยค่ะ แค่ชื่อสางแปลงนี่ก็เอ๊ะ แล้วใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคำว่าสางเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ การที่เราลองมาแกะรอยเรื่องราวจากข้อมูลสั้นๆ แบบนี้ มันก็อาจจะเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับตำนานพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นความท้าทายดีครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่รูปร่างภายนอกก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าสางแปลงเนี่ยลำตัวสีเหลือง แล้วก็ที่เด่นเลยคือมีกรงเล็บเหมือนสิงห์ค่ะ
อืม ครับ ตัวเหลืองกรงเล็บสิง การผสมผสานลักษณะแบบนี้ มันก็น่าสนใจนะครับ คือมันทำให้สางแปลงมีเอกลักษณ์มาก ๆ ในบรรดาสัตว์หิมพานต์ การเอาลักษณะเด่นของสัตว์ที่เราคุ้นเคยอย่างสิงโตมาใช้เนี่ย มันอาจจะสื่อถึงแบบว่า พลังอำนาจ ความน่าเกรงขาม อะไรทำนองนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเลยตัวสีเหลืองนี่ก็อาจจะทำให้ดูพิเศษหรือดูสูงส่งขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นไปได้ครับ มันเหมือนเป็นการสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมามากกว่าแค่การผสมพันธุ์สัตว์ธรรมดาธรรมดา
นั่นสิคะไม่ใช่แค่ดูแปลกแต่มีความหมายซ่อนอยู่ด้วย ทีนี้พอเรามาดูที่ชื่อสางแปรงโดยเฉพาะคำว่าสางที่เราเกริ่นกันไปตอนแรก มันก็พาเราไปคิดต่อได้อีกนะคะ
ใช่เลยครับคำว่าสางเนี่ยตามข้อมูลที่เรามีเขาบอกว่าในภาษาไทยโบราณมีความเป็นไปได้ที่จะหมายถึงเสือ หรือไม่ก็ช้าง
เสือหรือช้างเลยเหรอคะ
ครับ สัตว์ใหญ่สองชนิดที่แบบว่าทรงพลังแล้วก็มีความสำคัญในวัฒนธรรมแถบนี้มากๆ การที่ชื่อของสัตว์ในตำนานมันไปเชื่อมโยงกับสัตว์จริง ๆ แบบนี้ อันนี้น่าสนใจมากครับ
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าชื่อสางเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแค่ชื่อเรียกเฉยๆ แต่อาจจะเหมือนเป็นคำใบ้บอกถึงลักษณะสำคัญบางอย่างของสางแปรงเอง เช่น ถ้าโยงกับเสือก็อาจจะเน้นเรื่องความดุร้าย ความเร็ว หรือถ้าเป็นช้างก็อาจจะเน้นขนาดพละกำลังอะไรแบบนี้
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ ที่จะเป็นแบบนั้น มันเหมือนกับว่า คนในสมัยก่อน เขามองหรือจินตนาการภาพของสางแปลง โดยนึกถึงภาพของเสือหรือช้างซ้อนทับไว้ด้วย คล้ายๆกับการยืมเอาบารมี หรือคุณสมบัติเด่นๆ ของสัตว์เหล่านั้น มาใช้อธิบายนะครับ
เป็นนกลไกทางภาษาและวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ การทำความเข้าใจสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ผ่านสิ่งที่คุ้นเคยอยู่แล้ว
พอฟังแบบนี้แล้วการที่เรามาเจาะลึกข้อมูลสั้นๆ กันคราวนี้ก็ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลย สางแปลงไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่ดูผสมผสาน คือตัวเหลืองกรงเล็บสิงห์ แต่ชื่อของมันโดยเฉพาะคำว่าสางเนี่ยก็อาจจะมีความหมายซ่อนอยู่เกี่ยวกับพลัง หรือขนาดที่โยงไปถึงเสือหรือช้างด้วย
ถูกต้องครับ จะเห็นว่าแม้จะเป็นแค่ข้อมูลสรุปสั้นๆนะครับ แต่มันก็เปิดหน้าต่างให้เรามองเห็นทั้งจินตนาการเรื่องรูปลักษณ์ และก็ความเชื่อมโยงทางภาษา ทางวัฒนธรรม ที่อยู่ในชื่อนั้นได้เลย
สรุปจากการเจาะลึกของเราครั้งนี้ก็คือเราได้เห็นภาพของสางแปลงสัตว์หิมพานต์ที่มีเอกลักษณ์มากๆ ทั้งตัวสีเหลือง กรงเล็บสิงห์แล้วก็ชื่อสางที่อาจจะมีความหมายลึกซึ้งไปถึงเสือหรือช้างได้เลยนะคะ
ครับ การพิจารณาข้อมูลแบบนี้ถึงจะกระชับ แต่ก็ช่วยเปิดมุมมองได้ดีทีเดียวครับ มันทำให้เห็นว่ารายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในตำนาน แม้กระทั่งแค่ชื่อเรียกเนี่ย ก็อาจจะเป็นกุญแจที่ไขไปสู่ความเข้าใจในเรื่องภาษา ความเชื่อ และก็วิธีที่คนโบราณมองโลกได้เหมือนกัน แล้วมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะแล้วในบรรดาสัตว์ในตำนานอื่น ๆ อีกมากมายที่เรายังไม่ได้พูดถึงล่ะ ชื่อของพวกมันกำลังกระซิบบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับตัวตน หรือพลังหรือที่มาของมันไว้อีกบ้างหรือเปล่า รอให้เราไปลองสืบค้นความหมายกันต่อไปนะครับ